วันนี้เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวัน ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 4 และการประชุมวิชาการนานาชาติเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หัวข้อมุ่งสู่ความเสมอภาคร่วมกัน มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาและองค์การระหว่างประเทศอาทิยูนิเซฟ ยูเนสโก และเซฟเดอะชิลเดรนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-19 ตุลาคม 2565 เพื่อเปิดโอกาสให้ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีทั้ง 11 ประเทศได้นำเสนอผลงานประสบการณ์และแนวคิดมีเครือข่ายครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและครูไทยที่ได้รับการยกย่องเช่นครูรางวัลคุณากรครูยิ่งคุณและครูขวัญสิทธิ์เข้าร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์สอนเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์มากกว่า 250 คน โอกาสนี้ทรงฟังการนำเสนอผลงานของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ 4 ปี 2564 ได้แก่ทักษะชีวิตสำหรับนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคจากประเทศไทยและบรูไนดารุสลาม วิทยาศาสตร์ศึกษาจากมาเลเซีย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและอินโดนีเซีย การศึกษาทั่วไปจากกัมพูชา ติมอร์เลสเตและฟิลิปปินส์ การสอนภาษาอังกฤษจากเวียดนาม สิงคโปร์และเมียนมา จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ 4 ปี 2564 และนิทรรศการแสดงผลการปฏิบัติงานของครูไทยด้านการขับเคลื่อนขยายผลและพัฒนาการศึกษาผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมให้ครูไทยมีพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้และเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างกันอาทิโครงการเสวนาทางไกลการจัดการเรียนรู้เพื่อผู้เรียนยุคใหม่ต้นแบบและบทเรียนจากครูเครือข่ายมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในประเทศไทย ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เกิดผลกระทบอย่างมากไม่เฉพาะต่อด้านสุขภาพสังคมและเศรษฐกิจแต่ยังรวมถึงการศึกษาซึ่งเทคโนโลยีสมัยใหม่ช่วยให้เกิดการเรียนรูปแบบใหม่ทั้งออนไลน์ onsite และ on air อย่างไรก็ดีการมีครูที่มุ่งมั่นและมีความสามารถเป็นปัจจัยสำคัญในการเตรียมเด็กเพื่ออนาคตเพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้นักเรียนไปสู่ความสำเร็จ ทุกวันนี้ครูจึงต้องพัฒนาความเชี่ยวชาญของตนเองให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปครูต้องพยายามอย่างสุดกำลังความสามารถเพื่อให้นักเรียนสามารถศึกษาต่อไปได้ในสภาวะแวดล้อมที่ปลอดภัยและมีสุขภาพดี เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบันทึกแถบวิดีทัศน์ในการทรงดนตรีไทยร่วมกับนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเนื่องในวันปิยมหาราชประจำปี 2565 ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเขตพญาไท ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องสักการะบูรพาจารย์ดนตรีไทยและพระราชทานแก่นักเรียนนายร้อยนำไปตั้งบูชาเครื่องดนตรีไทยเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นทรงระนาดเอกในบทเพลงโหมโรงมหาราชและบทเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในบทเพลงสารถีสองชั้นเพลงแขกมอญสองชั้นออกชั้นเดียวร่วมกับนักเรียนโรงเรียนร้อยชมรมดนตรีไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 จำนวน 65 นายเพื่อถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราชหรือวันคล้ายวันสวรรคตซึ่งตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีอันเป็นกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเมื่อปี 2430 ทรงวางรากฐานอันมั่นคงให้แก่กิจการทหารของกองทัพไทยและมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธานในการเป็นสถาบันที่สร้างองค์ความรู้ทางวิชาการวิชาทหารการวิจัยและสร้างคุณลักษณะผู้นำทางทหารตามหลักธรรมาภิบาลธำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สำหรับแถบวิดีทัศน์ที่ทรงบันทึกวันนี้จะนำออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคมนี้หลังข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานและหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อฉีดวัคซีนและทำหมันให้กับสุนัขและแมวในพื้นที่จังหวัดพะเยาเป็นวันแรก วันนี้เวลา 8:24 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเสด็จไปอาคารสงวนเสริมศรีมหาวิทยาลัยพะเยาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาส่งออกหน่วยแพทย์พระราชทานและหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดพะเยาเป็นวันแรกเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนควบคู่กับการดูแลสัตว์เลี้ยงของประชาชนและสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ในการนี้ส่งเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์ผอ.สว.จังหวัดพะเยาจากโรงพยาบาลพะเยาโรงพยาบาลเชียงคำโรงพยาบาลจุนและโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพะเยาที่โปรดให้ออกหน่วยปฏิบัติการบริการตรวจสุขภาพและรักษาโรคทั่วไปแก่ประชาชนรวมทั้งตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมตามโครงการสืบสานพระปณิธานสมเด็จย่าต้านภัยมะเร็งเต้านมแก่กลุ่มสตรีอายุระหว่าง 17-70 ปี และตรวจรักษาโรคทางทันตกรรม พร้อมให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาด้านสุขภาพต่างๆแก่ประชาชนรวม 50 คน ปัญหาที่พบคือโรคระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ รองลงมาคือโรคระบบทางเดินอาหาร เนื่องด้วยทรงให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าอย่างเป็นรูปธรรม จึงโปรดให้จัดกิจกรรม รวมถึงจัดฝึกอบรมให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าแก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยง ให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และนำไปถ่ายทอดสู่ชุมชน ให้ตระหนักถึงผลร้ายแรงของโรคพิษสุนัขบ้าที่ยังไม่มียารักษาแต่ป้องกันได้ ด้วยการฉีดวัคซีนและผ่าตัดทำหมันควบคุมประชากรสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์จรจัด ซึ่งผู้ที่ถูกสุนัขและแมวกัด ควรปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข คือล้างแผลใส่ยากักสัตว์ และไปพบแพทย์โดยเร็วเพื่อลดอัตราการเสียชีวิต โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์คงศักดิ์เที่ยงธรรม คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เลขานุการโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน นำปศุสัตว์จังหวัดพะเยา เฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์จำนวน 500 โดส เพื่อนำไปฉีดให้กับสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัด จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัข 2 ตัว และทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ เพื่อผ่าตัดทำหมันและรักษาโรคให้กับสุนัข 5 ตัว ภายในรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่ที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูง และถูกต้องตามหลักวิชาการทางสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์เขต 5 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน สุโขทัย น่าน ลำปาง และกำลังพลมณฑลทหารบกที่ 34 วันนี้ประชาชนนำสุนัขและแมวไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 44 ตัว และผ่าตัดทำหมันจำนวน 109 ตัว ในปี 2565 จังหวัดพะเยาพบสุนัขติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าในอำเภอเชียงคำ 4 ตัว จังหวัดได้ประกาศเขตโรคระบาดพิษสุนัขบ้า และจัดทำโครงการประชาร่วมใจ หมู่บ้านปลอดภัยโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อรณรงค์ฉีดวัคซีนให้กับสุนัขและแมวจนครบ100%รวมทั้งผ่าตัดทำหมัน เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า สนองพระปณิธานในการกำจัดโรคให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืน โอกาสนี้ทอดพระเนตรอาการของสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดหรืออัลเซเชียนเพศเมียอายุ 2 ปี ภายหลังจากทรงร่วมผ่าตัดรักษาภาวะไส้เลื่อน จากกระบังลมฉีกขาดแต่กำเนิด เคลื่อนออกจากบริเวณท้องไปอยู่ที่ช่องอก ร่วมกับมดลูกอักเสบ ด้วยเครื่องมือในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ที่ทันสมัยทำให้สุนัขได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาจะทำให้พบภาวะหายใจลำบากและมีโอกาสเสียชีวิตได้ ทางนี้ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองสุนัขทรงเลี้ยงเป็นที่ระลึกได้ที่บัญชีมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เลขที่บัญชี 468-116003-1 เงินบริจาคนำไปลดหย่อนภาษีได้2เท่า หม่อมเจ้าทิฆัมพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ 43 ประจำปี 2565 วันนี้เวลา 15:44 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้หม่อมเจ้าทิฆัมพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเขตพระนครทรงเปิดนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ 43 และประทานโล่รางวัลแก่ศิลปินผู้ชนะการประกวด ซึ่งมูลนิธิบัวหลวงร่วมกับหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนผู้มีแนวคิดสร้างสรรค์ผลงานด้านจิตรกรรมและส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย การประกวดครั้งนี้มีศิลปิน 87 คนร่วมส่งผลงานรวม 119 ภาพโดยคณะกรรมการมีมติมอบรางวัลแก่ศิลปินที่มีผลงานยอดเยี่ยม 8 คนและยังได้คัดเลือกผลงานคุณภาพจัดแสดงภายในนิทรรศการรวม 55 ภาพแบ่งออกเป็น 3 ประเภทคือจิตรกรรมไทยแบบประเพณีจิตรกรรมไทยแนวประเพณีและจิตรกรรมร่วมสมัย ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมศกนี้ถึงวันที่ 8 มกราคม 2566 จากนั้นจะนำผลงานไปจัดแสดงที่หอศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญถุงพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ที่หอประชุมรักสหกรณ์การเกษตรพิมาย อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครราชสีมาเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 2,817 ถุงมอบแก่ราษฎรและตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัย ทั้งนี้อุทกภัยดังกล่าวส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพของราษฎรในพื้นที่ 12 ตำบล 180 หมู่บ้านจำนวน 20,856 คน วัด 18 แห่ง โรงเรียน 10 แห่ง ถนน 39 สาย พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายรวมพื้นที่ 48,196 ไร่ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยและผู้นำครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยที่ได้รับผลกระทบได้รับทราบและลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตลอดจนพูดคุยให้กำลังใจราษฎรที่ประสบอุทกภัยด้วย